พอรถขึ้นก็ต้องเอาไม้ไปลอง เอาไม้ไปดันล้อดันล้อขึ้นไปทีละหน่อยละหน่อย
ดูว่าพวกเรานั่งยังไง
ดูไม่ออกอย่างนี้
เนี่ยต้องมาบ่อยๆนะจะได้เหมือนกับบังเพราะไขมันมันจับไม่ทันนั่งรถมันกระเด็นกระดอนรถจังหวัดไขมัน คนนู้นฟังแล้วว่าบ้านไม่เขียนชื่อทีว่าทานตะวันอ่ะนี่นางห้อยขานั่นแหละ เด็กพัทลุงนะไม่ได้ไม่ได้ ก็ตามเพจไอ้บังเขาก็ไปเห็นเพจเอ้าบัง ลูกค้าบังมันมีตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว4 คน 4,000 กว่าเมื่อกี้ให้เขาดู
อ๋อเดี๋ยวออนส่งมาใหม่นะ มีอะไรอีกไหม โอเคโอเคของปายก็ส่งให้ออนอยู่นี่
Morning. Yeah. Wow. It's too dark. Okay, on.
เดี๋ยวไอ้หมา ไอ้ป้าตามเลยโน่นมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่ไปนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องปายพาไปค่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมส่วนพี่ปายก็สบายดีตามอัตภาพนะคะ ตอนนี้พี่ปายอยู่ที่ทะเลหมอกเขาไข่นุ้ยเนี่ยคือเขาอยู่ที่ทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ ซึ่งไม่ไกลจากอำเภอตะกั่วป่าค่ะ จริงๆแล้วพี่ปายอยากจะบอกว่า เขาไข่นุ้ยแห่งนี้ปกติแล้วสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นแบบสวนยางเป็นป่ายางใช่ไหมคะของชาวบ้านที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็บนเขาเนี่ยสูงประมาณ 200 เมตรจากระดับน้ำทะเล จุดไฮไลท์ของทะเลหมอกที่นี่นะคะเขาจะมี 5 จุดมหัศจรรย์ก็คือ 1 เป็นจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ แล้วก็ เราสามารถเห็นวิวทะเลอันดามัน แล้วก็ทะเลหมอกในตอนเช้า แล้วก็วิวทิวทัศน์ของภูเขานะคะ นี่การเดินทางมาเขาไข่นุ้ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยเดินทางมาง่ายมาก แล้วก็ที่นี่เขาจะมีโฮมสเตย์ก็แล้วแต่ว่าบุคคลไหนชอบโฮมสเตย์แบบไหนนะคะ ส่วนพี่ปายเนี่ยก็พักอยู่ที่ของโฮมสเตย์ บางเหล็กทริปนี้พี่ปายเสียแค่ 900 บาทต่อคนนะก็คือค่าอาหารตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้ารวมค่าขนส่งรถ ขาไปแล้วก็ขามานะคะ ส่วนการขับรถขึ้นมาเนี่ยพี่ปายคิดว่าพี่ปายไม่แนะนำให้ทุกคนแบบว่าขับรถขึ้นมานะคะ เพราะว่าภูเขามันชันมากๆแล้วเกิดได้ไงเดี๋ยวพี่ปายพาทุกคนไปชมบรรยากาศตอนเช้ากันนะคะ อยากจะบอกว่า ทะเลหมอกที่นี่สวยมาก คือเหมือนกับทางฝั่งทางเหนือของประเทศไทยเลยค่ะ เดี๋ยวไงเราไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยข้างหลังเป็นรถ แบบวิบาก คาวาซากิมาจากภูเก็ตคันนี้ โอ้โหแบบเขาขับแว้นมาเลยอะดีงาม ค่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่ปายจะพาทุกคนไปรู้จักบางเหล็กนะคะ ซึ่งบางเหล็กเนี่ยเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ แห่งหนึ่งในเขาไข่นุ้ยแห่งนี้นะคะ บางเหล็กเป็นคนน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับบางเหล็ก แล้วเรามาดูซิว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนทำไมจู่ๆเขาถึงมาทำโฮมสเตย์อยู่ข้างบนเขาไข่นุ้ยค่ะ บางเหล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเราไงเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้พี่ปายมีแขกรับเชิญที่น่ารักเลย แล้วเดี๋ยวเรามารู้จักคนนี้นะคะว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับบังเหล็กกันเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปคุยกัน ค่ะตอนนี้นะคะพี่ปายก็อยู่กับบังเหล็กนะคะเดี๋ยวพี่ปายจะขอแนะนำนิดหนึ่งนะคะว่าบังเนี่ยในภาษาของมุสลิมเนี่ยแปลว่าพี่ชายนะคะ บังเหล็กเนี่ยคืออยู่ที่เขาไข่นุ้ยนะคะก็อยู่แถวบริเวณนี้เกิดได้ไงปายอยากให้พี่บังเหล็กเนี่ยช่วย แนะนำตัวเองให้กับทุกคนได้ ฟังว่าค่ะ
อ๋อ ดีครับก็ผม บังลีครับแล้วก็ทำมาตรงนี้ก็นี่ทำที่พักโฮมสเตย์ครับผมก็ทำมาก็ประมาณก็ปีพศ58ก็นับแล้วก็6 ปีแล้วครับตอนนี้
คืออยากจะถามบังว่า โฮมสเตย์ของบังเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลังคะที่โฮมสเตย์
ก็ มีทั้งหมดก็ห้าหกหลังครับเป็นหลังเล็กๆก็นอนได้สองคนสองท่านก็มีแล้วก็หลังใหญ่ก็นอนได้ประมาณ3-4ท่านก็มีครับผมแล้วก็มันมีระเบียงแบบมาเป็นกลุ่มอ่ะบางทีก็7-8คน10คนก็มีอุปกรณ์ให้เขามาทำกิจกรรมทำอาหารกินเองปิ้งย่างอะไรแบบเนี้ยครับ
สองคน ค่ะ อ๋อปิ้งย่างแล้วมันมีอาหารอะไรบ้างที่จำกัดที่เราไม่สามารถนำขึ้นมาข้างบนนี้ได้บ้างไหมคะ
เป็นเตาให้พร้อม ก็
มีอะไรบ้าง
อาหารที่จำกัดก็คือคนอิสลามก็จะไม่เนี่ยคือห้ามนำเนื้อหมูมาแล้วก็ห้ามพาหมาแล้วก็แต่ว่าไอ้พวกแอลกอฮอล์เครื่องดื่มมาได้ครับผมยกเว้นให้
เนื้อหมูขึ้นมา ได้เพื่อแบบว่ามาสังสรรค์ดื่มกินกัน
ใช่ใช่สังสรรค์อะไรอะครับใช่ครับนั่นแหละ
ก็สมมุติถ้าใครมานะคะก็อย่านำเนื้อหมูหรือว่าสุนัขขึ้นมานะคะเพราะว่าเหมือนบางเหล็กบอกว่าคือ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ชุมชน
อ่า
แถวนี้เป็นชุมชนของมุสลิม
อ่าใช่ครับใช่
ซึ่งเราก็ต้องนับถือสถานที่แล้วก็
แล้วก็ให้เกียรติสถานที่คือว่า
ใช่ไม่ทราบว่าจุดประสงค์ในการทำโฮมสเตย์ของบางนี่คืออะไรจุดประสงค์ในการทำ
ก็จุดประสงค์ก็ให้พื้นที่ตรงนี้ในหมู่บ้านฝ่ายท่าของเราทุ่งมะพร้าวอ่ะมันเป็นพื้นที่ของชาวบ้านในชุมชนได้ท่องเที่ยวกันได้มีงานทำได้ครับผมได้ทำงานกันนะเพราะว่ามีพื้นที่จะได้เป็นที่ท่องเที่ยวเพราะว่าจากโซนนี้
ใช่ ทำงาน
และไปละแวกแถวเขาหลักอะไรก็ประมาณ10 กิโลมันไม่ไกลและเป็นพื้นที่ที่ว่ามันเป็นเส้นทางต่อเนื่องสามารถแวะเที่ยวได้พักได้
มันไม่ไกล ใช่อ๋อ
คือมาแล้วท่านจะได้เที่ยวตรงนู้นตรงนี้ด้วยไงครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายคือว่าให้เขาได้รู้จักด้วยพื้นที่
แล้ว ใช่ก่อนไปบางอยากจะฝากอะไรบ้างเอ่ยก่อนที่เราจะไปอะไรแบบนี้จะฝากอะไรบ้าง
คือถ้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่ารู้กันอยู่ว่าเศรษฐกิจอะไรก็ให้มาเที่ยวแบบเนี้ยที่แบบชุมชนพื้นที่ชาวบ้านนะครับมาเที่ยวแบบราคาประหยัดอะไรกันก็เนี่ยมาหาธรรมชาติกันก็ต้องมาแบบเนี้ยเพื่อก็ต้องรู้นะว่าที่เที่ยวธรรมชาติไม่ใช่ว่าเรามาหาความสบาย
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
คือที่ธรรมชาติก็ต้องเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ธรรมชาติเราต้องเข้าใจกับธรรมชาติพอเราหาธรรมชาติก็ต้องเข้ากับธรรมชาติครับเนี่ยครับ
ธรรมชาติใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ฝากไว้มาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนชุมชนที่นี่ได้เลยครับเพราะว่าเนี่ย ท่านก็มานอนค้างที่นี่ก็มีโปรแกรมว่าไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ต่อได้อีกครับผม
ใช่แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีเพจ
เพจ Facebook มีเบอร์โทรเกิดถ้าทุกคนสนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่ปายก็จะให้รายละเอียดของบางเหล็กนะคะไว้ในใต้คลิปของพี่ปายแล้วเกิดถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามบางเหล็กได้แต่ยังไงวันนี้พี่ปายต้องขอบคุณบางเหล็กมากที่แบบว่าเสียสละเวลามาพูดคุยปายนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบางขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับยินดีครับ ครับขอบคุณครับยินดีครับครับ
ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่ปายก็กำลังเดินทางไปเสม็ดนางชีนะคะยังไงนะคะวันนี้พี่ปายก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่รับชมคลิปพี่ปายนะคะเกิดถ้าคนไหนยังไม่กดติดตามพี่ปายเนี่ยก็สามารถกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะยังไงวันนี้พี่ปายขอตัวไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายชุกรันมาสลามา
โอ้ย เปียกยังดีมดเลยนะ
อ้อไปหมดแล้วครับ ครับ ครับ
ค่ะ
จะมาเที่ยวกันนะครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องให้เด็กรถน่ะ
อ๋อ ครับ
พอรถขึ้นก็ต้องเอาไม้ไปลอง
อืม
เอาไม้ไปดันล้อดันล้อขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อย
อ่า
ดูหน้า
ดูหน้า โอ้ยแล้วเราก็ต้องลงเดินไง โอ้โห พอเรากลับมานะไอ้ลูกน้องอ่ะ
เห็นไหมคะ
มันเพิ่งเรียนจบ Phangnga กลับไป โอ้ยไปปัตตานีเหมือนกบ มัวโอ้ยเราก็นั่งอยู่กับน้องใจเราว่ายน้ำไม่เป็น กลัวจะตายเลยตอนนั้นน่ะนั่งบน
ครับ
ตอนนี้เรากำลังไปเสม็ดนางชี ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติจังหวัด Phangnga พี่ออน วันนี้พี่ออนถ่ายวิดีโอพี่ปาย นี่อะไรพี่ออนวัวหรือควาย อ๋อ